สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เจ็ดนักเรียนนะครับ สัปดาห์ที่เจ็ด อีกสัปดาห์เดียวก็จะเป็นสองเดือนที่เราเรียนกัน นะสองเดือนที่เราเรียนกัน ก็ ค่อนข้างที่จะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราให้ นะครับผ่อนคลายสักหนึ่งสัปดาห์นะผ่อนคลายนี่หมายถึงว่าเคลียร์งานอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งมานะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูบรรยากาศของลูกครูเคลียร์งานเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะส่งให้ดู อ๋ออยู่ในมือถือว่ะ ส่งให้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยส่งทีหลัง นะครับ ก็พวกเราก็ไม่เห็นเคลียร์งานส่งมาเลยอย่างครูถามหน่อยที่อย่าง สุรพงษ์เนี่ยอย่างป๊อปเนี่ย สองข้อล่าสุดที่เป็นโจทย์ปัญหาเธอทำ เสร็จหรือยัง ไหนป๊อป ว่าไง อธิบายมาให้หน่อย
ยังเลยครู
ยังเลยมันเยอะมากนะไงป๊อปเอ้ยนะ สองข้อเองอะ อ่ะเหตุผลที่เธอไม่ทำเพราะอะไรครูอยากรู้เหตุผลเธออะ ครูสงสัยนะ ป๊อปอธิบายมาป๊อปเปิดกล้องหน่อยดิเอาเร็วนะ เหตุผลของเธอพ่อแม่เธอรู้ไหมผู้ปกครองเธอรู้ไหมว่าเธอไม่ทำงานส่งเนี่ยรู้ไหม เหตุผลที่ไม่ทำงานส่งเพราะอะไรป๊อป
ลืมครับครู
โอ้ย
การบ้านมีหลายวิชาครับครู
อะไรนะ
การบ้านมีหลายวิชาครับ
หลายวิชาของครูเนี่ยก็แค่สองข้อ ทำไมทำไมไม่ ไม่ทำกันเลยเรา หลายวิชาเนี่ยมัน มันทำไม่ทันเลยเหรอ ฮะ เวลาที่เราให้ผ่อนคลายไปเมื่อสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเธอ ไม่ได้แบ่งเวลาให้ครูบ้างเลยไงฮะ มีคนเดียวนี่ที่ทำส่งมานะ แล้วถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยกูจะไปวัดได้ไงว่าเธอรู้เรื่องนะครับ ไอ้แชมป์อ่ะ ไม่ทำอ่ะ
ครับ
เหตุผลจริงๆถ้าลืมเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะกูว่า นะครับเธอใช้เหตุผลใหม่เนี่ยลืม ถ้ากูจะให้เวลาทำตรงเนี้ยเธอจะทำส่งไหมเนี่ยในป๊อปเนี่ยป๊อป เธอจะต้องการเวลาสักเท่าไหร่ที่เธอจะทำแล้วก็ส่งครูเนี่ย ครับ ยังไงคนอื่น
อืม
อย่างในบีบีนี่ออกไปแล้วเนี่ย ในบีบีเนี่ยสารัต สารัตนี่เมื่อเคยเข้าเข้ามาวันเนี้ย คาบที่แล้วแล้วเข้ามาออกเข้ามาออกนะครับสารัตเนี่ยคงแค่เข้ามาแสดงตัวนะคงไม่ได้เรียนอะไรกันนะครับ
ครูคะ ไอเนี่ยที่ครูสั่งหน้าที่เท่าไหร่นะครู
สามสิบเจ็ดหน้าสามสิบเจ็ด พวกเรานี่ไม่รักได้ใคร่ดีเลยว่ะไม่สนใจเรียนกันเลย เป็นปัญหาจริงๆ ที่ครูไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร นะ จริงๆเลย เนี่ยสองข้อเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ คนจัดสวนออกแบบสวนนี่เป็นโจทย์ปัญหานะ ครับเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูป สามเหลี่ยมที่เป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับความยาวรอบรูป เนี่ยดูนะนี่ความยาวรอบรูปนี่ นะครับเป็นโจทย์ปัญหาความยาวรอบรูป เป็นจะมีสถานการณ์มาให้ นะครับอ่านโจทย์แล้วก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็วาดรูปให้ได้ นะว่ารูปเนี่ยมีหน้าตาอย่างไร นะครับแล้วก็ สิ่งที่โจทย์เขาถาม นะครับสิ่งที่โจทย์ เขาถามก็นำมาเขียนเรียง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 แล้วจากนั้นก็พยายามที่จะ ดูว่าสิ่งที่โจทย์เขาถาม นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายๆประโยค นะครับเขาถามว่าอะไร นะโจทย์ปัญหาเนี่ยเป็นโจทย์การสอบแข่งขันเลยละนะครับ เป็นโจทย์ที่วัดว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจ ที่เรียนไปบ้างไหมนะครับ นะเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ย อย่างเช่นข้อนี้นะครับ คนจัดสวน นะครับออกแบบรูป ออกแบบ ปลูกต้นเข็มนะครับ ออกแบบปลูกต้นเข็ม เนี่ยนะต้นเข็มนะ ตามแนวเส้นที่ประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหกรูป สามเหลี่ยมหน้าจั่วหกรูปเนี่ยรูปที่หนึ่งอย่างนี้รูปสองรูปสามรูปสี่รูปห้ารูปหกเนี่ย นะครับ เหตุผลที่บอกว่าผมลืมครับเนี่ยนะ ไม่คำว่าลืมนี่นะ เท่ากับไม่สน
ครูครับครูครับถ้าทำแล้วต้องวาดรูปไหมครู
ก็วาดรูปเลยนะครับไม่สนใจกันมากกว่านะถ้าลืมนะ
เขียนไปอย่างเดียวเขียนอย่างเดียว ครับครับครับผมครับ
<coughs> นะครับ มันเหตุผลลืมเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกูจะไปเยี่ยมที่บ้านนะครับจะไปบอกว่า ทำไมถึงลืม หกรูป แต่ละรูปมีความยาวฐานนะครับ สามจุดสอง เมตร ด้านประกอบมุมยอด นะครับ ยาวด้านละ สองจุดแปด ด้านประกอบมุมยอดคือด้านไหน นักเรียนเข้าใจคำว่าด้านประกอบมุมยอดไหม นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหน เข้าใจไหมเนี่ยพวกเนี้ย ฐานอยู่ตรงไหน รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหกรูปนี้นะครับฐานอยู่ตรงไหน นะครับ แล้วคำถามที่เขาบอกว่าคนจัดสวนต้องปลูกต้นเข็มระยะทางเท่าไหร่เนี่ยตรงเนี้ยครับอยู่ท้ายประโยคเนี่ย นะครับต้องปลูกต้นเข็มยาว ระยะทางเท่าไหร่ หรือเข้าใจไหมว่าปลูกยังไงครับ เข้าใจไหมว่าปลูกยังไง ปลูกต้นเข็มก็ปลูกแบบนี้นี่นี่ปลูกแบบนี้นี่ นะครับปลูกแบบนี้ปลูกมาเรื่อยเนี่ยนะครับปลูกมารอบนะครับปลูกมารอบเลย เนี่ยปลูกมารอบตามเส้นเนี่ยที่เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยปึ๊บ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 เนี่ย รอบมาเลยปึ๊บปึ๊บเนี่ยรอบหมดเลยเนี่ยครับรอบ ก็เหมือนกับเป็นความยาวรอบรูป
ว่าหมดเลยสองข้อเลยไหมครู
อะไรนะ
ว่าหมดสองข้อเลยใช่ไหมครับ
วาดอธิบายอ่ะก็วาดหมดเลยครับสองข้อเลยวาดรูปแล้วก็อธิบายมาให้นะครับ มีนักเรียนคนนึงนะกัญญพัฒน์เนี่ยส่งมาแล้วก็ไปลอกเฉลยใน YouTube มานะ โจทย์ทุกข้อเนี่ยครูบอกได้เลยมีเฉลยใน YouTube หมดเลยครับ นะครับอันนี้เขา ไม่รักจะทำเองอ่ะแต่เพียงแต่ไปลอกมานะครับ เนี่ย กูจะเปิดให้ดูครับ อยู่นี่เฉลยเขานี่นี่ปึ๊บปึ๊บนี่ ไปดูใน YouTube ปุ๊บเหมือนกันเดะนะครับแม้กระทั่งตัวแดงๆตรงเนี้ย เนี่ย ก็ลอกมาเหมือน YouTube เป๊ะนะครับ อันนี้ฉลาดก็เรียกว่าคนฉลาดแล้วถามว่าที่เข้าใจไหมโอ้โหคงไม่เข้าใจอ่ะแล้วครูก็ตรวจถูกเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันไปลอก YouTube มาเหมือนกันเดะนะครับ อันนี้คือได้จะทำมาส่งมานะซึ่งคุณภาพมันก็ไม่มีนะครับ
คุณแล้วทำแบบใน YouTube ได้ไหม
ทำมันแบบใน YouTube ได้ไหม แล้วเธอจะเข้าใจหรือนะ แสดงว่าเธอก็รู้เหมือนกันใช่ไหมว่ามันมีเฉลยใน YouTube อ่ะรู้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ผมก็รู้ครับ
<laughs> เธอต้องทำเองดิทำเองดิ โอ้โห เดี๋ยวกูจะทำให้ดูนะทำเองอย่างไรอ่ะกูไม่เคยดูเฉลยเลยนะ YouTube อ่ะนะครับมันดูเนี่ยมันดูเฉพาะข้อยากๆเท่านั้นเองแต่การ ลักษณะการเขียนด้วยคนที่ทำเองเนี่ยจะทำอย่างไร นะเธอดูนะ นะครับตั้งใจดูนะกูใช้เธอลอกนะคนที่ยังไม่ทำที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ นะครับ ใกล้ละใกล้จะเจอกันที่โรงเรียนแล้วนะครับใกล้จะหมดความอดทนแล้ว แป๊บหนึ่งครับ กูจะ ไปหน้าใหม่รอแป๊บหนึ่ง มันยากอะคณิตอ่ะ ถ้าเธอไม่ชอบมาตั้งแต่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วตั้งแต่ปหนึ่งปสองปสาม ก็จะหาครูที่ มีความสามารถมาสอนปหกเธอให้เข้าใจเนี่ยโอ้โหคงเป็นไปได้ยาก เพราะเธอไม่ไม่ขยันกันเลยอ่ะ หลายๆคนก็เจอหน้าครูแทบสบตาไม่ได้เลยนะ มีคนนึงเนี่ยนันตธิดาที่เจอหน้าครูไม่สบตาเลยอ่ะ มองหน้าปล้ำเปลือกมองแบบ กลัวครูจะทวงกันบ้านนะนักเรียนคิดดูอ่ะโอ้โหครูกลายเป็นตัวประหลาดไปแล้ว <coughs> คนจัดสวนดูนะวิธีการเขียนนะครับคนจัดสวนออกแบบรูปออกแบบต้นเข็มการปลูกต้นเข็มตามแนวเส้นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ววิธีทำ
คุณแล้วครูวาดรูปไหมครู
ก็นี่ก็วาดแล้วเนี่ย
อ๋อครับครับ
เราอาจจะไม่วาดเหมือนเขาในนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ มันต้องมีรูปสามเหลี่ยมอ่ะนะครับเราก็วาดแค่หนึ่งรูปก็ได้สามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับ วาดคร่าวๆ อธิบาย เราดูก่อนว่าเราจะทำยังไง สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมแบบนี้ที่มีด้านคู่ที่เป็นจั่วเท่ากันตรงนี้เป็นฐาน นะครับเขาบอกฐานตรงนี้อ้าว สามจุดสอง นี่คือฐาน ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ สามจุดแปด เอ่อ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด ก็คือตรงเนี้ย ด้านประกอบเป็นมุมยอดตรงนี้เป็นยอด นะนี่สอนไปแล้วนะเรื่องยอดนะฐานกับยอดตรงนี้เป็นฐาน นะครับ ยอด สองจุดแปด แสดงว่า สองจุดแปด อยู่ตรงนี้นะครับ สองจุดแปด นะครับ มันมีอันนี้คือหนึ่งรูปนะครับมันมีทั้งหมดหกรูป เห็นไหมหกรูป เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับ จะต้องปลูกต้นเข็ม ระยะทางเท่าไหร่ หนึ่งรูปเนี่ยปลูกต้นเข็มเท่าไหร่ก่อนดีกว่านะครับ ก็เอาแต่รูปเนี่ยเป็นทำไงกัน เป็นระยะทางเท่าไหร่อ่ะนะครับ หนึ่งรูปเนี่ยระยะทางการปลูกต้นเข็มก็ปลูกตั้งแต่นี่ถึงนี่ นี่นี่นะปลูกรอบด้วยปลูกรอบรูปอ่ะ นะครับ ก็จะเขียนยังไง นะครับ ปลูก
ครูคะ
อะไร
ขออนุญาตนะคะ
ไม่เป็นไร
แม่แชร์ไปซื้อของค่ะ
เออตามสบาย ปลูกต้นเข็มนะครับ รอบรูป สามเหลี่ยม หนึ่งรูป นะครับความยาว เนี่ยครับนี่คือการเขียนด้วยความคิดของเรา นะครับเราไม่ต้องไปดู ไกด์ไลน์ใน YouTube เลยนะครับ นะครับหนึ่งรูปเนี่ยเราเรารู้อะไรเราเขียนไปเลยนะครับ ยาวเท่าไหร่ปลูกต้นเข็มรอบรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปความยาวเท่าไหร่ครับ
ความยาว
สองจุดแปด บวก สองจุดแปด บวก สามจุดสอง เท่ากับอ้าวจัดการบวกกันเลยนะครับ สองจุดแปด บวก สองจุดแปด แปด แปด สิบหก นะ นะครับบวกกันเป็นสิบหก ทดหนึ่ง ผ่านจุดใส่จุด เป็นห้านะครับเป็น ห้าจุดหก เอา ห้าจุดหก มาบวกกับอีก สามจุดสอง ห้าจุดหก มาบวกกับ สามจุดสอง อีกทีนึง ก็เป็นแปดเป็น แปดจุดแปด เห็นไหมนะครับบวกกับธรรมดานะ แปดจุดแปด หน่วยเป็นเมตร นะ หน่วยเป็นเมตร เนี่ยครับ นี่ก็ ทำในเศษกระดาษก็ลบออกไป แต่เราเนี่ย ปลูก อันนี้คือหนึ่งรอบของหนึ่งรูปนะครับแต่มันมีทั้งหมดกี่รูป ทั้งหมดกี่รูป
หกลูกครับ
อ่าแต่มีทั้งหมดหกรูปนะเพราะนั้นก็เราอธิบายต่อว่า นะครับ ปลูกต้นเข็มรอบรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะครับความยาว แปดจุดแปด ดังนั้นอ่าเราเราจะปลูกทั้งหมด ปลูก ทั้งหมด หกรูป จะ ยาว เท่ากับ ก็กี่รูปก็ทำไงครับ คงไม่เขียนว่า แปดจุดแปด บวกกันทั้งหมดหกตัวนะนักเรียนใช้วิธีไหนเลย อันเนี้ยตรงเนี้ยเขียนให้เขารู้นะ หกรูปทำไง แปดจุดแปด ทำไง ทำไงเนี่ยป๊อปทำไง ใช้วิธีไหนดี
เอาแปดจุดแปดไปคูณกับหกวะครับ
อ่าคูณกับหกไงคูณกับหกเท่ากับอะไรก็ว่าไปนะครับ อ้าวคิดเลข แปดจุดแปด คูณกับหก แปดจุดแปด คูณกับหกคูณปกตินะแล้วก็ใส่จุดหนึ่งจุด แปด หก สี่สิบแปด ทดสี่ หก แปด สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกสี่ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็นห้าสิบสอง เห็นนะ แต่เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนับจากข้างหลังนะครับหนึ่งตำแหน่ง คูณเป็นไหมเนี่ย
เห็นครับ
เออเป็นนะเป็นนะ เป็นห้าจุด ห้าสิบสองจุดแปด นะครับ เสร็จแล้ว นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็ แยกหน่อยแล้ววาดรูปแบบนี้ นะอธิบายอย่างนี้นะ <coughs> ก็อันนี้มันก็คือตรงคำตอบพอดีครับถ้าถ้าเราทำโดยที่ไม่ต้องเขียนตาม YouTube เนี่ยเราก็เราเข้าใจยังไงนะครับเราเขียนอธิบายไปนะครับแล้วก็ใช้คำว่าเนี่ยพวกนี้ครับหรือเราจะสรุปสุดท้ายก็ได้ครับว่าดังนั้น เมื่อคาบที่แล้วครูพูดแทบตายนะตรงนี้เรื่องนี้การใช้คำพูดเนี่ย แล้วพวกเราก็ไปทำตามหนังสือหรือทำตาม YouTube เฉยเลย ดังนั้น เราเราเอาคำสุดท้ายของเขาเนี่ยที่เขาถามเนี่ยมาลอกอีกรอบนึง คน จัด สวน ต้องปลูก ต้นเข็ม ระยะทาง ห้าสิบสองจุดแปด เมตร นะนี่ครับเสร็จแล้ว อันนี้คือข้อหนึ่ง เห็นไหมครับอ้าว
บอกครูใช่ไหมครู
เนี่ยก็ประมาณเนี้ยถ้าทำแบบนี้นะทำด้วยความคิดเราก็ จะไม่เหมือนกันแต่หลักการเนี่ยจะได้คำตอบเท่ากัน แน่นอนครับ อ้าว ให้เวลาตรงนี้ทำข้อสอง นะครับ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีสี่โมงนะทำข้อสอง นะครับ ทำแล้วก็ส่งมา ถ้ามีเวลาเหลือก็จะไปเรื่องต่อไปนะครับ
ผมผมลอกไปได้ไหมครู
อันนี้ก็ลอกเป็นแนวทางของครูไปได้เลย แล้วยังมีข้อสองอยู่ นะครับให้เวลา สิบนาทีทำข้อสองนะครับทำเลย ข้อสองอินใช้เส้น เส้นยางกันกระแทกยาวสองร้อยเมตรสองร้อยเซนติเมตร ติดรอบขอบโต๊ะ นะครับเส้นยางกันกระแทก เส้นยางกันกระแทกติดรอบขอบโต๊ะสามเหลี่ยม ด้านหนึ่ง อ่าสามเหลี่ยมด้านเท่าอ่าสามเหลี่ยมด้านเท่าตัวหนึ่ง แล้วยังเหลือเส้นยางกันกระแทกอีกยี่สิบเซนติเมตร โต๊ะตัวนี้มีความยาว ด้านละเท่าไหร่ แสดงว่าใช้เส้นยางไปหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเซน พออ่านโจทย์ปุ๊บเนี่ยพยายามนึกถึงสถานการณ์ให้ได้ครับ ถ้าเรานึกถึงสถานการณ์ไม่ได้ เราก็จบเลยนะนักเรียนครับ ก็จะ ตีโจทย์ไม่แตก เธอต้องต้องเข้าใจทั้งหมดนะครับไม่เข้าใจตรงส่วนไหนต้องถามมา
ครูครับ
หืม ว่าไง
จะรู้แต่ละด้านได้เราต้องเอาร้อยแปดสิบไปหารใช่ไหมครู
ข้อสองเนี่ย
ใช่ครู
ก็ปัญหาอยู่ตรงไหนน่ะ เอาร้อยแปดสิบไปหารอะไรล่ะ
หารกับสามปะครู
พูดผิดแล้วเธอพูดผิด แล้วก็เอา มันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าไงเธอก็ต้องร้อยแปดสิบตั้ง เธอต้องเอาสามไปหารร้อยแปดสิบไม่ใช่ร้อยแปดสิบไปหารสามเข้าใจไหมเธอพูดกลับกันน่ะ เธอพูดกลับกันแต่เจตนาเธอคิดเจตนาถูกแล้วก็คือ เอาร้อยแปดสิบตั้งเนี่ยหารด้วยสามเพราะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าไง เดี๋ยวครูจะลองดูว่าเธอเขียนเนี่ยอย่างไรเดี๋ยวเธอต้องถ่ายส่งมานะในป๊อปถ่ายส่งมานะ ว่าเธอเขียนเป็นแบบไหนไม่ต้องไปลอกคนอื่นเขาก็คือใช้ความคิดเรานี่แหละ ครับ แล้วเธอจะเป็นคนที่เรียนด้วยใช้ความคิดตนเองนะครับแล้วมันจะเป็นนิสัยนักเรียนครับ กับการที่เธอไปดูตัวอย่างเนี่ยมันจะทำให้ตัวอย่างมันกลืนเธอไปเอง แล้วเธอก็จะเหมือนกับทำอะไรไม่เป็นอ่ะ ต้องดูตัวอย่าง คำพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆประดิษฐ์ออกมาเองเหมือนกับการแต่งประโยค ตอนเราฝึกใช้บ่อยๆมันก็มันก็จะเก่งไปด้วยของพวกนี้ครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรกหรอก อ่าเสร็จแล้วลองทำส่งมา คนอื่นไม่ได้ที่มันนั่งอยู่นะที่ไม่ได้ทำอะไรเธอก็ลอกข้อนี้ไปนะนะครับ แล้วก็ทำงานส่งมา
หนูกำลังจะทำข้อสองครู
อ่า แล้วก็ขึ้นวิธีทำเลยลอกโจทย์ปุ๊บเธอขึ้นวิธีทำเลยเธอจะเริ่มยังไงก่อน เขาจะหาอะไร เขียนมาเลยครับเขียนอะไรยังไงก็ได้เอาคำในโจทย์มาใส่